เพื่อนๆมาดูควาย ควายควาย วิควายจ้า อุ้ย เพื่อนๆมาดูเลย เพื่อนๆควายเป็นฝูงเลย ควายเป็นฝูงเลยค่ะ มาดูเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูควายกัน อุ้ยตื่นเต้นเจอควาย เจอควายมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆดู เห็นไหม ควายตัวใหญ่ๆเลย อุ้ย ตัวใหญ่เลยกี่ตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโห ตัวใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ควายกินหญ้า อืม ที่โคราชนะคะมาโคราชนะคะ มาเจอควายกินหญ้านะคะ เยอะเลย อืม เพื่อนๆดู ควาย ควายกินหญ้านะคะ ผักแว่นนะคะมีผักแว่นมีอะไรนะคะ หืม ดูเพื่อนๆ ดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวอย่างใหญ่เลยนะคะ กินหญ้า ผักแว่นผักบุ้งนะคะมีผักบุ้งมีผักแว่น นะคะ อันนี้นะคะดูเลยมีตัวเล็กนะ ตัวเล็กน่ารักเลยนะคะน่ารักมากนะคะ อืมมีกระดิ่งด้วยกระดิ่งกระดิ่งนะคะที่เขาใส่กระดิ่งนี่คือคือเขาป้องกันเวลาควายควายหายนะคะ เวลาเข้าป่าเข้าอะไรนะกระดิ่งนี่จะส่งสัญญาณให้เจ้าของควายรู้ว่า ควายอยู่ที่ไหนนะคะอยู่พิกัดไหนนะคะ เพื่อนๆมาดูอันนี้อยู่ที่โคราชนะคะเขาเลี้ยงควายประมาณหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ประมาณสิบเจ็ดตัวค่ะเพื่อนๆควายอย่างเยอะเลยนะคะ ควายกินหญ้า หืม ดูค่ะ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลย หืม ควายจ๋าควายไปแล้วนะควาย